จะมาพูดถึงหัวข้อในวันนี้ค่ะ มันสะกดว่า dink D I N K คือจริงๆ คำนี้มันมีมาช้านานแล้วนะคะ dink ที่ว่านี้ย่อมาจาก double income no kids หรือว่า dual income no kids นั่นเอง ก็คือคู่ที่จะเป็นสามีภรรยาหรือแฟนกันแล้วอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาเลือกที่จะอยู่ด้วยกัน2ต่อ2แต่ไม่ประสงค์จะมีลูก เพราะฉะนั้นรายได้มันก็คือ double คูณ2ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องไปแบบเจียดจ่ายค่าทงค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นคำที่เขาเริ่มใช้กันมา แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีการเติม ไปอีกสำหรับ A D คือ dink WAD dinkwad ก็คือ double income no kids แล้วก็บวก and a dog อย่างเงี้ยนะคะ with a dog ก็คือเหมือนกับว่าไม่มีลูกมนุษย์แต่มีลูกหมาหรือจะเป็นลูกแมวก็ได้ ลูกหมาก็ดีเฮ้ยชีวิตมันดีเหลือเกิน ก็ต้องมาคุยกับคุณแม่หรือว่า dog mom อย่างคุณหนูดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ Good morning นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็นคำที่หนูดี คือต้องบอกว่าคำว่า DINKWAD เนี่ย
ค่ะ
หนูดีก็เพิ่งได้ยินปีนี้นะคุณปูเป้ แต่ว่า
อืม
DINK ได้ยินมานานตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเนี่ยคำนี้มีมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เนาะที่อเมริกาก็คือว่าแต่งงานแล้วเนี่ยเลือกที่จะไม่มีบุตร
อืม
แล้วมันก็จะหยุดอยู่แค่นั้นที่เอาช่วยกันทำงานสองคน เพราะว่าในเมื่อไม่มีบุตรเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะ ผู้หญิงก็จะทำงาน เพราะว่าไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องหยุด
ค่ะ
มาเพื่อจะเลี้ยงลูกเนาะก็ช่วยกันทำมาหากินบางคนก็ไม่มีบุตร
อา
เพราะว่ามันเป็นเหตุบังคับ เช่นไม่สามารถมีบุตรได้แม้จะอยากมีบุตร
ค่ะ
แต่ว่าบางคู่ก็คือตกลงกันตั้งแต่ต้นเลยว่าจะไม่มีบุตรกันดีกว่า
ค่ะ อืม
เนาะแต่ปัจจุบันแล้วคือ with a dog แต่ก็มีคนที่เลี้ยงแมวเขาก็ทวงความเป็นธรรมว่า
ค่ะ
แล้ว with a cat จะให้สะกดไว้ยังไง เพราะว่าก็มีคนที่เนี่ยมีคู่ไม่มีลูกแต่มีแมวแล้วแฟนดิฉันก็ถามว่าเอ้าทำไม
ค่ะ ค่ะ
with a dog เพราะมีหมาสองตัวเนาะ
ค่ะ เออ
ก็หนูดีกับพี่โพก็เป็นชีวิตคู่ที่ไม่ได้มีบุตรแต่ว่ามีสุนัขนะคะ ก็เราก็เลี้ยงแต่ว่าพี่โพก็บอกว่าระมัดระวังว่าไม่ spoil มากเกินไป
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้มาเลี้ยงเป็นลูกคนมากเกินไป อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะ spoil มากเกินไปเนาะ
ค่ะ
ส่วนดิฉันก็พยายามจะหานะว่าชีวิตโสดที่มีหมาหรือชีวิตโสดที่มีแมว เพราะว่าดิฉันก็คิดว่าอันนั้นก็มีกลุ่มใหญ่ในโลกใบนี้เหมือนกันแต่เหมือนยังไม่มีศัพท์ให้คุณปูเป้
อืม ค่ะ
เออ
ก็เอาเป็นว่าบางคนบอกอ๋อจะลดค่าใช้จ่ายไม่ใช่นะถ้าคุณจะดูแลลูกๆของคุณน้องหมาน้องแมวแบบพรีเมียมเนี่ยไม่ถูกนะคุณหนูดีและยิ่งสมัยนี้นะมันมีของบำรุงบำเรอสารพัดนึกถ้าใครตามพวกช่องที่เขาแบบดูแลแต่อันนั้นก็ต้องขอชื่นชมว่าเขารักและเขาดูแลอย่างดีจริงๆอย่างปูเป้รู้เลยว่าถ้าเรามาเลี้ยงเราคงดูแลน้องหมาน้องแมวได้ไม่ดีเท่าเจ้าของ channel นั้นๆคือแบบว่าโอ้โหมีเหมือนนวดสปา เปิดเพลงเคล้าคลอแล้วก็อย่างเท้าน้องแมวมีแบบเหมือนบาล์มเป็นขี้ผึ้งอะไรเงี้ยทาเพราะว่าบางทีแมวออกไปเหยียบหิมะใช่ไหมที่เมืองนอกเขามีการโรยเกลือที่ถนนตรงหิมะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอุ๊ยเดี๋ยวซอกเท้าหมาแมวจะโดนเกลือมันจะกร่อนก็เช็ดใช้คัตเติ้ลบัดค่อยๆมันดูพิถีพิถันดิฉันว่าโอ้โห คือมันมีบุญมากเลยนะที่ได้เจ้าของคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงดูแบบนี้พอพูดอย่างนี้นะคุณหนูดีเราก็มานึกถึงข่าวในเมืองไทยที่เพิ่งจะล่าสุดเลยก็มีการประมูลสุนัขทหารที่ไม่ผ่านเกณฑ์คุณหนูดีติดตามข่าวนี้ไหมแล้วทีนี้ ตอนแรกโอ้คนแชร์กันไปเยอะแล้วเขาก็กลัวว่าโอ้โหน้องถูกฝึกมาส่วนมากก็จะอายุ2ปีใช่ไหมแต่ว่าบางทีอาจจะอ้วนไปหรือว่าหมามีความดีด้าเกินไปมันจะต้องแบบหนักแน่นสุนัขทหารมันต้องโฟกัสสิดมกระโดดทำตามคำสั่งบางตัวมันขี้เล่นไปก็ตกพอสอบตกแล้วเนี่ยคนก็สงสารเดี๋ยวน้องไม่มีบ้านอยู่แล้วก็คุ้นเคยกับครูฝึกปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีทุกตัวที่สอบตกหาบ้านมีบ้านอยู่หมดทุกตัวคุณหนูดี
ใช่แล้วก็บอกว่ามีดิฉันได้เห็นตัวที่ได้รับราคาประมูลสูงที่สุดโอ้โหคิดคุณปูเป้
อืม
เรียกว่ามา
95,000 บาท
ดูเป็นล้าน
95,000 บาท แล้วคือคุณผู้ชายท่านนี้เนี่ยนะเขาไปประมูลน้องลีแอนมาเขาบอกดูเห็นในรูปแล้วจมูกน้องจมูกแดงเขาเรียกอย่างนี้ว่ามันจมูกแดงดีดูถูกชะตาและแกบอกว่าแกเตรียมเงินไป100,000คืองบแกมีเท่านี้แล้วก็แบบว่า อย่างน้อย 95,000 อย่างน้อยก็ได้ทอนมา 5,000 นะแล้วแกก็บอกเลยว่าอย่างเนี้ยคือมันไม่ต้องเหนื่อยเขาได้รับการฝึกฝนอะไรกันมาแล้วน้องอาจจะแบบเป็นผู้หญิงจ้ำบะหน่อยๆแบบอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดูน่ารักดีและประสงค์ที่จะเลี้ยงดูให้เหมือนลูกเลยทีเดียว
โหคือถ้าคุณพ่อมีค่าสินสอดไปถึง100,000 บาทเนี่ยคุณปูเป้ดิฉันก็พอจะนึกภาพออกว่าไลฟ์สไตล์น้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะฟู่ฟ้าสักแค่ไหนเนาะ
ใช่นะ
โอ้โห
ค่ะแล้วก็มีตัวอื่นๆที่เขาเหมือนกับว่าคนเดี๋ยวนี้เขาก็อยากติดตามเนาะชีวิตแบบน้องทหารตัวอื่นๆล่ะก็จะมีบางคนเขาก็เปิดช่อง
โอ้โห
TikTok เลยนะแล้วก็เหมือนกับ น่ารักน่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อไฟเนียนะอันนั้นก็น่ารักเหมือนกันว่า ตัวเจ้าของเขาไปประมูลไม่ได้เขาก็ฝากเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์นะช่วยประมูลให้แล้วก็เอาน้องใส่รถเดินทางมาถึงปุ๊บหมาก็เข้ากับสมาชิกทุกคนในบ้านหมาตัวเดิมที่เขาเลี้ยงอยู่ก็เข้ากันได้โอ้ย happy บอกว่านี่มันมาเติมเต็มชีวิตคุณหนูดีรู้สึกว่าสัตว์เลี้ยงมันเติมเต็มชีวิตเราไหมคะ
โอ้เติมเต็มมากเติมเต็มแบบคือต้องบอกก่อนว่าหนูดีอะสมัยมัธยมสมัยอายุ17-18ก่อนไปเรียนอเมริกาเนี่ยคุณแม่ซื้อเป็นเชาเชาให้ตัวหนึ่งเลี้ยงตั้งชื่อว่าหมูน้อย
อืม ค่ะ
แล้วน้องตาย น้องแบบตายในอ้อมกอดหนูดีเลยคือน้องติดไข้หวัดมาจากที่ฟาร์มนั้นแหละ
โอ้ ค่ะ อืม
แล้วก็เหมือนเราก็พยายามรักษาตั้งแต่ได้น้องมาเนี่ยรักษารักษารักษาจนในที่สุดอะน้องเสีย แล้วดิฉันก็กอดน้องไว้ดิฉันตัดผมที่หน้าผากเอาเก็บไว้เพราะแบบโอ้โหนู่นนี่เราก็สาบานกับตัวเองว่า
ค่ะ
ชาตินี้จะไม่มีหมาอีกแล้ว
เพราะมันเศร้ามากนะเวลาหมาตายเนี่ย
คือมีคนจำนวนมากที่ มันแบบมันเพราะเราเลี้ยงเขาเขานอนด้วยกันก็โอ้โหคือตอนนั้นคือแบบคลุกคลีมาก
อืม ค่ะ
ก็ ไม่ยังไงก็ไม่เลี้ยงเนี่ยก็ไม่เลี้ยงเป็นตายก็จะไม่เลี้ยงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เลี้ยงแมวเพราะแมวเนี่ยมันห่างกำลังดีคือแมวเขาไม่ค่อยรักเราเราก็รู้เขาอยู่กับเราเพราะว่าเออเราเลี้ยงเขาได้
ค่ะ อา
เรามีอาหารเรามีบ้านแต่เขาก็ไม่เต็มใจอยู่ในบ้านกัดตบอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการอยู่กับแมวอ่ะมันไม่ผูกพันมากเกินไปเราคงไม่เจ็บขนาดนั้นอีกจน
เออ อืมๆ
มาคบกับพี่โพเนี่ยเขาเป็นแบบ
ค่ะ
dog dad เนี่ยเขาก็มีแล้วเขาก็รักของเขา
ค่ะ อืม
แล้วก็กลายเป็นว่ากลับเข้าสู่วงการหมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตัดสินใจมีสปิตสองตัวซึ่งเลือกจากพันธุ์ที่เขาชอบคน
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคุณปูเป้คือแบบ เข้าใจเลยคำที่ว่า
อืม
รักแท้เนี่ยอยู่ในหมาจริงๆคือ
ค่ะ ใช่
โอ้โหแบบคือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งต้องบอกคือเขาเนี่ยติดคนมากจริงแล้วเขาก็แบบกอดเรารักเราถ้าเราหายไปหนูดีออกจากบ้านมี3
อืม
ชั่วโมงกลับมาเนี่ยโอ้โหดีใจเหมือนว่าดิฉันตายแล้วเกิดใหม่อ่ะ
อา
แต่มีรอบมันมีหนหนึ่งที่มาลีน้องน้องชื่อมาลีกับมาลัยนะคะมีหนหนึ่งเราเล่นกันเนี่ยจุ๊ดๆแล้วมันจังหวะมันพลาดคือนิ้วดิฉันไม่ตั้งใจทำร้ายเขานะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นิ้วอะเข้าไปโดนลูกตาเขาแล้วโดนถึงขั้นว่าเราสัมผัสได้เลยว่าเหมือนมันเป็นเยลลี่แบบหยุ่นๆอะ
อืม โอ้
คือมันต้อง มากเพราะนิ้วเราคือเขากระโดดเราจะอุ้มเขาเขากระโดดสวนทางมาให้อุ้มแล้วนิ้วอ่ะจิ้มเข้าไปในลูกตาเขาเขาว่าร้องดังมากแบบร้องเอ๊ะ
ค่ะ อืมๆ อืม
ดังมากแล้วก็วิ่งเหมือนวิ่งดิฉันก็วิ่งเข้าไปจะกอดปลอบเขาอะพอเขาหายร้องอะเขาวิ่งกระโดดกลับมาหาเราให้เราปลอบแล้วเราก็กอดกัน
อืม อืม ค่ะ
แล้วหนูดีก็ไปเล่าให้พี่โพฟังว่า คือเขาอะไม่รู้นะว่าดีตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ประเด็นคือเมื่อกี้เขาเพิ่งเจ็บมากๆจากพฤติกรรมของหนูดีแล้วเขาไม่ถือโทษเขาไม่โกรธเคืองเขาวิ่งมาให้เรากอดปลอบ
ค่ะ อืม อืม อืม
คือหนูดียังเคยพูดกับพี่โพว่าความรักของหมามันไม่เหมือนความรักของอะไรในโลกใบนี้แม้กระทั่งบางทีถ้าพ่อถ้าแม่ความรักยังมีเงื่อนไขนะ conditional นะหนูดีเห็นพ่อแม่จำนวนมากที่แบบต้องสอบเข้าที่นี่ให้ได้สิไม่งั้นจะไม่รักต้องอย่างงู้นอย่างนี้ไม่งั้นจะไม่รักหมานี่คือยังไงก็รักตีเขาเขาก็รัก
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โกรธเขาเขาก็รักแล้วตาเขาคือสายตาที่แบบหนูดีไม่เคยเห็นตาแม้กระทั่งดิฉันกับแฟนอะเรายังไม่เคยมองกันด้วยสายตาแบบแห่งความรักเหมือนที่หมามองเราก็เลยคิดว่าถ้าใครไม่เคยคิดว่าชาตินี้ไม่เคยเจอรักแท้อยากให้ลองเลี้ยงหมาสักตัวแล้วจะพบว่ารักแท้มีจริงนะคะอันนี้ในมุมดิฉันไม่กล้าคิดถึงวันเขาตายเลยอะเพราะว่ารู้มัน
อืม อืม ค่ะ อ๋อ
แหละอืม
นั่นแหละปูเป้ก็จำได้ตอนเด็กๆก็เติบโตมากับสุนัขไงแต่พอโตมาเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนชอบท่องเที่ยวแล้วมันจะไม่ยุติธรรมถ้าเราไปแล้วก็แบบสมมุติเราไปทีหายเป็นเดือนแล้วเอาน้องไปฝากคนอื่นหมามันก็จ่อยมันก็ซึมดิฉันจำได้ว่าช่วงน้ำท่วมปี54เนี่ยก็ต้องจำใจเอาหมาเนี่ยไปฝากบ้านคนอื่นแล้วคือมันจ่อยมากคุณหนูดีคือเหมือนมันคิดถึงเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีแล้วก็พอเวลามันตายมันก็คือเหมือนสมาชิกในครอบครัวถ้าคนที่ไม่ได้เลี้ยงก็ไม่เข้าใจบางคนอาจจะมองก็แค่หมาแค่หมามันไม่ใช่แค่สำหรับเราไงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาเติมเต็มโดยเฉพาะชีวิตคู่ที่เลือกจะไม่มีลูกแต่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเหมือนเป็น
อืม
เทรนด์หรือเปล่าที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันแล้วมันจะเป็นทิศทางไหนเหมือนกับตลาดของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็เริ่มที่จะบูมมานะเดี๋ยวนี้ปูเป้จะเห็นว่ามีร้านขายที่แบบเป็นเพชรมาร์ทแบบแยกออกมาเลยอะเหมือนแบบร้านวัสดุก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใหญ่ใหญ่โตมโหฬารมากดิฉันตกใจ
ใช่ต้องบอกว่าดิคิดว่าไม่น่าใช่เทรนด์แน่ๆเลยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็น companion เนาะเป็นเพื่อนคู่ชีวิตที่เติมเต็มได้ในจุดที่บางทีเพื่อนมนุษย์เติมเต็มไม่ได้นะต้องบอกเลยว่าหนูดีเองก็คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเพื่อนเราก็มีน้องสาวก็สุขภาพแข็งแรงแฟนเราก็มีคือบุคคลในชีวิตอะเรามีในลักษณะที่เติมเต็มอยู่แต่บอกเลยว่าหมาคือเติมเต็มแบบที่ไม่มีมนุษย์คนไหน
อืม ค่ะ อืม
เติมเต็มมันจะมีช่องหนึ่งในหัวใจอ่ะที่ถ้าคุณไม่เคยเลี้ยงหมาคุณจะไม่รู้แต่ถ้าคุณเคยเลี้ยงหมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยช่องเนี้ยมันไม่มีอะไรสิ่งมีชีวิตไหนเติมเต็มได้นอกจากหมาแต่จะบอกว่าตอนดิฉันอะตอนนั้นไม่สมัยเรียนจบที่อเมริกาแล้วเคยคิดจะทำงานที่อเมริกาไม่กลับไทยเนี่ยเคยดูสัตว์ชนิดหนึ่งไว้ซึ่งคนอเมริกันรีวิวไว้ว่าเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนมากๆคือดิฉันถ้าอยู่อเมริกาคือมนุษย์เงินเดือน100%เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อาจจะทำงานกลับบ้านหัวค่ำกลับบ้านดึกเลยด้วยซ้ำสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะ
อืม
คือชินชิลล่า ชินชิลล่าเป็น
อืม
nocturnal
ค่ะ
เขาจะหลับตอนกลางวัน แล้วเขาจะตื่นตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแนะนำว่าเออถ้าคุณออกไปทำงานกลางวันเนี่ยเอาเขาไว้ในกรงเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยเขาไม่สนใจใยดีเขาหลับ
อืม ค่ะ
พอคุณกลับบ้านกำลังอยากเล่นกำลังอยากฟัดอะไรเขาตื่นขึ้นมาพอดีเลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะมองหา
ค่ะ ค่ะ
option ที่ไม่งั้นบางคนบอกไปทำงานให้หมาอยู่บ้านทั้งวันหมามันเหงาอ่ะ
อืม
เราก็ลองมอง option สัตว์ nocturnal นะคะสัตว์ที่ตื่นกลางคืนก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับมนุษย์เงินเดือนเนาะ
ค่ะจริงๆก็มีหลายตัวแหละบางคนเขาก็ไปในแนวสัตว์เลื้อยคลานหรือว่าเป็นปลา บางคนก็เลี้ยงจิ้งจกคือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจแต่น้องดูไปดูมาน้องก็น่ารักดีน้องก็ช่วยกินแมลงในห้องก็ถือว่าเป็นมิตรเกื้อกูลกันอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ฟังลองพิมพ์มาซิว่าคุณเนี่ยอยู่ใน กรอบของคำว่า Dink แล้วก็ตามด้วยจะ what จะ wag จะ waf อะไรตัวมันแล้วแต่ตัวเนาะว่าคุณเลี้ยงอะไรอะนะคะ แต่เอาเป็นว่าพอพูดถึงเรื่องของแน่นอนสัตว์เลี้ยงนี่มันเป็นเพื่อนคู่คิด แต่ก่อนที่เราจะไปหาเขามาเลี้ยงเนี่ยอยากจะให้ ดูต้นทางของมันคุณหนูดี เพราะว่าอย่างต่างประเทศนะมันมีเรื่องของการ เขาเรียกว่าผลิตอะเป็นเหมือน puppy mill คือเหมือนกับ ผลิตไอตัวแม่พันธุ์เนี่ยแทบไม่ได้ใช้ชีวิตเลยนะ สมมุติว่าถ้าเป็นแม่พันธุ์ เอาเป็นหมาพันธุ์แพงๆอย่างเงี้ย หน้าที่ของนางก็คือตั้งท้องแล้วก็ออกลูกมา แล้วก็ เจ้าของฟาร์มก็คือนั่นแหละขายขายขายไปแล้วก็คือสวัสดิภาพของหมา สมมุติใครที่อยากจะเลี้ยงเขาก็ไม่ได้อยากจะได้ลูกหมาที่ลักษณะไม่สวยหรืออะไร มันก็จะเป็นเหมือนกับเบื้องหลังที่ไม่สวยงามอะของวงการคนที่เขาขายสัตว์เลี้ยงอะนะคุณหนูดี อยากจะฝากอะไรไหมสำหรับผู้ที่อยากจะหาสัตว์เลี้ยงมาดูและต้องการแบบพันธุ์ดีๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
คือในความคิดเห็นหนูดีอะตัวหนูดีก็คุยกับพี่โพเยอะนะคะ ตอนที่จะตัดสินใจมีหมาอีก2ตัว
อืม
เราคุย detail กันเยอะมาก option หนึ่งที่หนูดีเสนอเลยคือ adopt เพราะว่าเรามาจากอเมริกาไงเราจะชอบเรื่องกับแบบ
อืม
adopt เนาะก็คือไปรับน้องมาจาก
ค่ะ
shelter ไปรับน้องมาจากที่ที่เขาไปเก็บหมามาหรือว่าหมาที่เจ้าของเดิมเขาไม่สามารถจะดูแลได้แล้วนะคะอันนั้นอันหนึ่งหรืออีก
อืม
option หนึ่งเลยที่เกิดขึ้นกันบ่อยๆก็คือเพื่อนบ้านนั้นมีหมามีแมวออกมาเยอะแล้วเขามันบังเอิญท้องขึ้นมาอาจจะแบบหนีไปเที่ยวแล้วท้องกลับมา
อืม
แล้วเขาเลี้ยงไม่ไหวเขาก็จะถามในกลุ่มเพื่อนๆว่าแบ่งไปเลี้ยงไหมอันนั้นหนูดีมองว่าวิธีแบบอเมริกันหรือวิธีไทยสองอันเนี้ยหนูดีชอบมากเลยเนาะแล้วเรารู้สึกว่าตัวหนูดีไม่ยึดติดกับสายพันธุ์หมาก็คือหมาเรา love มากแต่ว่าผลของหนูดีด้วยความบังเอิญเลยคือพี่โพเขาเล่าว่าคุณย่า
ค่ะ อืม อืม
เคยมีสปิตตัวหนึ่งแล้วเขาประทับใจในสปิตคือเขาประทับใจสายพันธุ์นี้มากเพราะว่ามันจะนั่งอยู่กับคุณย่าตลอดเวลาเวลาคุณย่าอ่านหนังสือพิมพ์มันจะนั่งอยู่ใต้เก้าอี้คือมันจะแบบคลุกคลีตีโมงพี่โพก็บอกว่าอยากให้หนูดีได้รู้จักกับสปิตเนาะเราก็มาน้องมาจากบ้านนะคะบ้านที่เขามีแม่สปิตอยู่แล้วมันคลอดออกมาแต่ไม่ใช่ลักษณะฟาร์มเนาะอันนั้นก็เป็นอะไรที่เราคุยกันเยอะอ๋อเราก็คุยเรื่องว่าขอเป็นหมาตัวเมีย
ค่ะ อืม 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 อืม
เพราะว่าหมาตัวเมีย เวลาเขาปัสสาวะค่ะมันจะสะอาดกว่าหมาตัวผู้จะยกขา
ค่ะ อา
ก็คุย detail กันเยอะมากคือหนูดีมองว่าเวลาถ้าเกิดเลือกได้ option หนึ่งอย่างเงี้ยประมูลมาจากหมาที่เขาแบบหมาที่ friendly เกินไปอาจจะไม่เหมาะกับทหารนั้นเป็น option ที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าไม่ได้มีงบเยอะลองถามในกลุ่มเพื่อนๆเลยค่ะหรือไปในกลุ่มที่เขาส่งต่อลูกหมาลูกแมวที่เขาเลี้ยงไม่ไหวเนาะหรือว่าไปที่
อืม
shelter เลยที่ไป adopt มาเลย แต่ว่าถ้าจะ
ค่ะ
adopt เนี่ยก็จะต้องบอกนิดนึงเพราะว่าตัวหนูดีเองมันเป็นความภูมิใจนะอย่างหนูดีเคยได้ยินจากในกลุ่มของเพื่อนๆกันเนี่ยแหละจริงๆเป็นเพื่อนของน้องหวาน
ค่ะ
เป็นฝรั่งมาอยู่ในเมืองไทยเขาก็มีมุมมองแบบฝรั่งนี้เลยว่าเขาจะ adopt
อืม
แล้วเขาก็ไปได้แมวมา ซึ่งเป็นแมวที่เจ้าของเก่าที่เป็นคนไทยทำร้ายน้องคุณปูเป้แล้วเขาอะบอกว่าน้องมาอยู่กับเขาอะเขาเลี้ยงดีมากแต่น้องอะกัดมีพฤติกรรมกัดท้องตัวเองคือเวลามันเครียดจากการโดนทำร้ายมาก่อนจะกัดท้องตัวเองกัดจนเป็นแผลหมดเลยก้มลงไปกัดท้องตัวเอง
อืม อืม อืม
เขาก็เลี้ยงจนน้องหายพฤติกรรมแล้วน้องก็เป็นแมวขนฟูแล้วน้องก็แบบเลิกกัดท้องเพราะว่าความรักที่เขาเยียวยาให้แล้วมันก็เลยกลายเป็น
อืม
story ระหว่างเขากับแมวของเขาก็แบบ
อา
ดูสิฉันใช้ความรักแบบรักษาน้องอะไรเงี้ยซึ่งหนูดีมองว่ามันสวยงามมากทุกคนคือเส้นทางของสัตว์เลี้ยงเนาะมันก็มีที่มาของสัตว์เลี้ยงเราเพราะเนื่องจากเราไม่ได้คลอดเขาออกมาเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็หนูดีเห็นด้วยกับคุณปูเป้มากเลยว่าการพูดคุยกับตัวเองหรือพูดคุยกับคู่ของเราเนี่ยหรือกับครอบครัวของเราว่าที่มาของสัตว์เลี้ยงมันมีหลายที่มาจริงๆทุกคนเลือกที่คุณรู้สึกว่าตรงใจคุณที่สุดแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความรักในหัวใจมากมายเลยที่คุณจะเยียวยาสัตว์ที่เขาเคยโดนทำร้ายมาก่อนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลองดูสิคะเพราะว่าหนูดีมั่นใจว่าความรักของมนุษย์อ่ะมันเยียวยาความเจ็บปวดของสัตว์ทุกชนิดได้จริงๆนะ
ค่ะ ค่ะก็มีหลายๆท่านบอกว่าก็มีเหมือนกับโรคซึมเศร้าแต่พอเลี้ยงสัตว์ก็ไม่ต้องไปหาคุณหมออีกเลยก็คือเหมือนแบบน้องช่วยเยียวยาแล้วบางท่านก็อยากจะให้มีศูนย์ที่ ให้คนเนี่ยไปรับอุปการะไม่ว่าจะเป็นหมาหรือแมวนะคะเพราะว่าก็เหมือนกับให้โอกาสครั้งที่2สำหรับน้องๆเพราะอย่างคุณหนูดีบอกว่าบางคนที่เลี้ยงสัตว์ก็ไม่ได้ใจดีเหมือนเลี้ยงเพื่อความ ระบายความแค้นความโกรธอะไรของตัวเองไปลงกับคนไม่ได้ก็มาลงกับสัตว์เลี้ยงก็มีเราก็ไปช่วยเขาได้นะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าทางเพจของคุณพี่เก๋ชลดาเนี่ยก็มีการโพสต์นะคะเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือหมาแมวที่ถูกทอดทิ้งก็ไปช่วยดูแลเหล่านี้ได้นะคะเงินก็ไม่ต้องเสียบุญก็ได้ด้วยนะคะก็ขอบคุณ
ใช่